โอเค สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ CoolGuy CastGaming ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันใน Akinator ก็ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ในคอมเนาะ ก็เพื่อนขอให้มาเล่นในคอมก็มาเล่นในคอมตามที่เพื่อนขอนะจ๊ะ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ขอก็มารับชมกันได้ทุกท่านเลย ก็มาเลย สวัสดีฉันคือ Akinator ก็มาดูกันในเกมเลย โอเค เพ รอแป๊บหนึ่ง โอเค อายุเหรอ ใส่จริงเหรอ 11 จบนะจ๊ะ จบ โอเค คำถามแรกของเรานี่คือ คำถามของเราเราจะให้ทุกคนทายเองนะ นะเราคิดก่อนนิดนึง เอาเป็น ยูทูบเบอร์ที่ทุกคนคงจะรู้จักกันบ้างนะ อันนี้ไม่ค่อยดังแต่ว่าก็เป็นคนตลกเฮฮาอะไรอย่างงี้ ไม่รู้จะตอบถูกหรือเปล่า น่าจะตอบถูก โอเค มา เริ่มเลย เป็นผู้หญิงไหม เป็นนะ เกี่ยวกับไมค์ครับไหม ไม่ คนนี้เก่งนะ คนนี้แบบเป็นคนที่ฮา เป็นยูทูบเบอร์ไหม ใช่ แล้วก็เป็นคนไทยไหม ใช่ มีจมูกสีแดง ไม่อยู่ดี คนไทยนะ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่เกมเมอร์ด้วยนะจ๊ะ คงจะใกล้ๆถ่ายได้ แต่งงานยัง โอ้โห แต่งงานได้ไงวะเนี่ย ชอบขนมปัง ไม่ชอบนะ ไม่รู้อะ ตัวนี้มันเกี่ยวกับทำอาหารไหม มันก็ทำอาหารนะ ไม่ แต่ไม่ออกแต่ก็คงจะใช่ มีพี่ชายน้องชายไหม เอ๊ะ น้องสาวอะไรอย่างงี้ก็แบบพวกพี่น้องก็คงไม่มีอ่ะ ไม่ใช่เลย หัวชมพู ไม่ก็ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ๊ย มันถามเยอะจังเลย ไม่ใช่ ยังไม่อายุถึงเท่านั้น มีหมาไหม มีแต่แมว อยู่ที่ประเทศไทย คงจะตอบถูก ซอปปอม โอ้โห ถูกต้องด้วยทุกท่าน ทุกท่านก็คงจะรู้ใช่ไหม หรือไม่รู้ <laughs> หรือไม่รู้ คือต่อไป เอาเป็น เอาอะไรดี เอาอะไรดีว่า แป๊บนึง รอแป๊บหนึ่ง คิดก่อนนำเอาใครดีวะ งั้นเอาตัวใน ตัวละครแล้วกันนะ แบบง่ายๆอะไรอย่างงี้ โอเค โอ้ยอันนึง โอเค ตัวละครเป็นผู้หญิงไหม ไม่ใช่ เป็นเกมเมอร์ไหม ไม่ใช่ มีจริงไหม ไม่มีมาจากแบบตัวละครที่เขาสร้างมา ยืนด้วยสองขา ใช่อยู่แล้ว ถามมาได้ เกี่ยวกับวิดีโอเกม มาจากวิดีโอเกมหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นมนุษย์หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่สัตว์ด้วย มีผม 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 ใช่ มาจากหนัง ตัวเล็กไหม ใช่ ตัวเล็ก ไม่มีสีเหลืองนะ สีแดงเดียว ไม่ใช่วอลต์ดิสนีย์เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Lord of the King เป็นคนดี ไม่ทำกับ scientist กินมันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใส่อะไรเลย ก็ใส่แต่แบบเหมือนชุดอะไรอย่างงี้ ไม่ได้อยู่กับแม่ อยู่คนเดียว น่าจะอยู่คนเดียว อยู่กับเมียมั้ง ไม่รู้อะ เป็นผู้ชายเปล่า ใช่ อยู่ในเจแปนหรือเปล่า ไม่ใช่ ฟอฟฟี่ ไม่รู้ ไม่ใช่ ชอบโซหรือเปล่า ใช่ ไม่ได้อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ จะรู้ไหมเนี่ย เอ้ย ก็ค่อนข้างจะผิด ผิ <gasps> ดครั้งแรกเลย ไม่เล่นละ ถ้า มาดูดีกว่า ก็สิ่งที่เรา เอาก็คือ คงจะรู้ อาจจะรู้นิดนึง มันก็คือ Ant-Man นั่นเองจ้ะ ก็ มันก็คือ Ant-Man ตัวนี้เลย มาจาก Marvel ด้วยซ้ำ โอเค แล้วก็ชนะ yes มาเล่นดีกว่า อีกรอบนึง ตอบมา เอาเป็น แป๊บนึงนะ หาอินเทอร์เน็ตก่อน เพื่อนก็อยากให้เราเล่นเกมนี้ แล้วเราก็คิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรดี มาถึงเพื่อนก็บอก เอ้ย cast เลย cast เลย แม่ โอ้ย เอาเป็นไอตัวนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นการ์ตูนในหนัง เอ้ย ในการ์ตูนใน Cartoon Network โอเค ซึ่งคราวนี้จะเฉลยว่ามันคืออะไร ตัวที่เราเลือกก็คือ Gumball นั่นเองไอ้ Gumball ที่อยู่ใน The Amazing World of Gumball ก็ไปดูกันได้ก็เป็นทางอินเทอร์เน็ตนะ แต่ตอนนี้ทีวีก็ไม่ค่อยมีออกแล้ว ก็ไปดูกันได้ ชื่อ Gumball กับ Darwin หลังจากวันนี้เอามา Gumball เอามาแทนนะจ๊ะ ซึ่งเป็นผู้หญิงไหมไม่ใช่ Gumball ผู้ชาย ตัวสีฟ้า ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่มีจริงด้วยซ้ำเป็นการ์ตูนใส่รองเท้าใส่รองเท้าไม่ใส่ ไม่ใส่รองเท้า โอ้ยืนด้วยสองขาใช่ ไม่ใช่ robot มันเป็นตัวสักอย่าง เป็นใช่เป็นสัตว์ มันเป็นแมว ค่อนข้างเป็นแมว อะไรอย่างงี้ ใส่เสื้อ เอ้า อ้าวก็ถูกนะ ไม่อ้วน สู้ไหม ไม่สู้อะ เป็นแมว โอ้โห ใช่เลย เป็นแมว เฮ้ย สีฟ้า มันจะรู้แล้วเนี่ย ไม่ ใช่ไปโรงเรียน รู้แล้วเหรอ โอ้ ถูกด้วย โอ้ มาจาก The Amazing World of Gumball ก็คือ Gumball นั่นเองนะจ๊ะทุกท่านนะนะนะเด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 เออ ก็ถือว่าถูกอีกแล้ว วันนี้ก็มาเล่นแค่ไม่กี่ตาก็สำหรับถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ท่านก็สามารถไปเล่นกันได้นะ ก็ชื่อ Akinator ก็ไปหากันได้นะจ๊ะ ก็อยู่ตรงเว็บตรงนี้นะจ๊ะ ก็ Akinator ไปดูกันได้ สนุกและมีสาระ มันเหมือนผีเลยเนาะ โอเคท่านก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ให้กด Subscribe ให้กับ Akinator ของเรานั่นเอง โอเคท่านขอลานะท่านบ๊ายบาย ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยทุกท่านขอลาหนึ่งท่านบ๊ายบาย